ก็กราบสวัสดีครับทุกคนอยู่กับผม Zero Shino นะครับ วันนี้เราอยู่กับเกม Grand Summoners เหมือนเดิม วันนี้เรามีอะไรมาอัปเดตครับ ก็คือทางเกมเนี่ยเขามี collab ต่อนะครับ จากสลามรอบที่แล้วเป็นเรื่อง Re:Zero นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน โอเคนะครับ และตอนนี้เราอยู่ในเกมกันเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปดูการ buff ผลแต่ละตัวละครก่อนว่า เก่งขึ้นขนาดไหน ซึ่งตัวละครใน collab นี้ก็จะมี สี่ ตัวละคร เลมเบียทิสเอมิเลีย แล้วก็แรมนะครับ แล้วก็จะมี Two Weapon ให้เรามา craft กันด้วยก็บอกเลยว่าเสริมความเก่งให้ตัวละครเนี่ยเก่งได้มากขึ้นมากๆเลยครับ นี่ครับก็จะมี login นะครับ เอาบัตรไปสุ่มได้เนาะสำหรับใครที่ดวงดีจริงๆเนี่ย บัตรก็สามารถออกได้นะครับ ไม่ต้องใช้เพชรเลย <laughs> อ่าแล้วรอบนี้นะครับสามารถทำ luck ร้อยยี่สิบ ได้สำหรับใครไม่รู้นะว่า luck คืออะไรแล้วก็คือเพิ่มอัตราการ drop นะครับ ให้ในแต่ละด่านเนี่ยมัน drop ได้มากขึ้นนะครับอ่าเขาจะมี True Lem Morning Star True Ram Mob True Emilia Cape แล้วก็ True Beatrice Ribbon นะครับอ่าโอเคอ่าสำหรับใครที่ทำเป็น Two Weapon เนี่ย ก็จะมีซูบารุนะครับ มาเต้นโชว์แล้ววิธีการ craft นะครับ เดี๋ยวผมพาทุกคนไป craft กัน อ่า ง่ายมากครับแล้วก็จะมี mission นะครับ ขึ้นมาตรงมุมขวาบนนะ สามารถเช็คดูได้นะครับ ก็มีตั๋วสุ่มด้วย อ่ะเรามาดูการ buff กันดีกว่า เอมิเลียเนี่ย ได้ถูก buff นะครับทางด้าน อ่า โดนรับ damage ใน art นะครับ จาก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ไป ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ถือว่าเยอะในระดับหนึ่ง ไม่เยอะมากนะครับ ก็ดี ส่วน Two Art นะครับ damage ขึ้นมาหมื่นหนึ่งดีครับ อันนี้ดี แล้วก็ลดการต้านทานน้ำนะครับ เป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นเอมิเลียเนี่ยไปกับทีมน้ำนะครับ ตัวน้ำ ดี พี เอส ตัวอื่นเนี่ย ก็จะทำให้แรงขึ้นแบบมากๆ มหาศาลนะครับ ต่อมามาที่เลมนะครับ บอกเลยว่าโคตรแรงนะครับ น้องเป็น ดี พี เอส ธาตุน้ำที่แรงมาก ๆ เลยนะครับ อ่า อ่ะ ability นะครับ ability Beast Killer นะครับ ก็คือฆ่าพวกเผ่าพันธุ์สัตว์นะครับ จากเวลสามเป็นเวลห้านะครับ เพิ่มมาเยอะเลย ดีมากครับ Art จาก หมื่นห้าพัน เป็น สองหมื่นเปอร์เซ็นต์นะครับ ดีสุดๆ ขึ้นมา ห้าพัน แบบดื้อๆนะครับ แล้วก็เพิ่มพลังโจมตีเนี่ย เป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนาะ แล้วก็ ยี่สิบ วิด้วย คือบางทีอ่ะเราใช้ Art ก่อนนะครับ ค่อย Two Art ก็จะแรงขึ้นในระดับหนึ่งเยอะมากเลย ต่อมาครับ Two Art Two Art เนี่ยบอกเลยโอ้โหแจ่มมากๆ เป็นการ buff ที่ตึงมากๆนะครับ จาก ห้าหมื่นสองพัน ไป เจ็ดหมื่น มันเยอะไหมอ่ะ โคตรเยอะครับ ทำ damage เหมือนเดิมนะครับ แต่แรงขึ้นมากๆ แล้วก็เพิ่มอัตราคีนะครับ จาก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เป็น หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โห แบบ คือถ้าคีอ่ะ เจ็บเลย เพราะว่า หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราไม่ต้องใช้ของมาช่วยเลยนะ เยอะมากนะครับ มีเพิ่ม Art Gauge นะครับ ก็เหมือนเดิมเสียพลังชีวิต สองเปอร์เซ็นต์ จาก Max เอช พี ไปเรื่อยๆนะครับ ต่อมามาที่ แรม นะครับ แรม แรมถือว่า buff ขึ้นมาได้ดีในระดับหนึ่งนะครับ เพราะว่าน้องเนี่ยก็จะเป็นตัวแท้งตัวหนึ่งที่ช่วยกางโล่นะครับ ซึ่งโล่ของน้องเนี่ย อยู่ที่ หกพัน นะครับ ที่ buff มา อ่าสำหรับอาร์นะครับ อะไรที่เป็น damage ประสิทธิภาพทางด้านธาตุชนะธาตุอะขึ้นเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เยอะนะครับ เยอะ ส่วน ทู อาร์ เนี่ย เพิ่ม damage มา หมื่นหนึ่ง แล้วก็เพิ่มโล่นะครับ ไม่มีอะไรมาก ส่วนเบียทิส เบียทิสก็ buff ขึ้นมาเยอะอยู่ ก็จะมีเพิ่ม Equipment ซี ที Speed ใน Ability นะ จาก สิบเปอร์เซ็นต์ เป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทางด้าน Art นะครับ ก็เพิ่มจาก สามสิบห้า เป็น สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถือว่าไม่ค่อยได้ใช้อยู่แล้วนะสำหรับ Art มาที่ ทู Art กันดีกว่า เพราะปกติคนที่เล่น Beatrice เนี่ย ก็จะเล่น ทู Art นะครับ จาก สี่หมื่นสองพัน เป็น ห้าหมื่นห้าพัน โอเค damage เยอะขึ้นมาก แล้วก็ลดธาตุมืดนะครับ ต้านทานธาตุมืดเป็น สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ดีครับ อ่ะก็อย่างที่บอกนะครับ สามารถทำรัก หนึ่งร้อยยี่สิบ กันได้แล้ว ช่วยให้ drop ของได้ง่ายมากขึ้นนะครับ แล้วก็ดีมากเลย เพิ่ม stat ด้วย อ่า ส่วนอุปกรณ์นะครับ รอบนี้เนี่ย ผมอยากให้ทุกคนสุ่มอุปกรณ์มากกว่าเนาะ ที่พีควันนั้นคือผมไปสุ่มนอกรอบมานะครับ แล้วก็ได้ทางด้านเลมกับเบรทิสมาพร้อมกันนะ เดี๋ยวผม insert ภาพมาให้ ได้มาพร้อมกันเลย คือแบบ ว้าว นะครับ นี่ ก็ได้มาจากตู้นี้เลยนะครับ ที่มันการันตีห้าดาวตัวหนึ่งเนี่ยครับผมได้เลมกับเบรทิสมาพร้อมกัน แต่ที่จริงผมอยากได้เอมิเลียด้วยนะ เอมิเลียยังยังดูโอเคมากนะครับ หลังจาก buff ก็ดีเลยครับ เอามาสุ่มแบบนี้ทีหนึ่งแล้วกัน เผื่อออกเอมิเลียนะครับ แรมก็ได้ แรมก็เก่ง มามามาออกอึ๊บ ขอไม่เกลือ ขอไม่เกลือ โอ้โห
お前が興味の対象に。
แรกหน้าไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่เลยครับ ไม่เก่งเลยแหละ ไม่อยู่เลยครับ <laughs> ได้ตัวอะไรมาเนี่ยนะครับ แล้วตอนนี้เนี่ยผมก็ทำการเก็บเพชรอยู่นะครับ ตอนนี้ แปดร้อยหกสิบแปด เดี๋ยวถัดมาถัดมาเนี่ย เดี๋ยวเรื่อยๆนะครับ ผมก็จะเก็บไปเรื่อยๆ จนถึง พันห้าร้อย เนาะ ถ้า พันห้าร้อย เนี่ยก็เท่ากับการันตีนะครับ สามารถไปเลือกตัวที่เราต้องการได้ ซึ่งในคอลโบของสลามนะ ผมก็ได้ทุกตัวที่ผมต้องการมาแล้ว <laughs> โคตรใจฟูได้ริมูรุสามตัวนะครับ ก็จะมีตู้นี้นะครับ ที่มาในรอบ ห้า ปีนะ สามารถมาเลือก สามารถมาเลือกสุ่มกันได้ สำหรับตู้ที่ผมแนะนำเนี่ย ก็จะเป็นตู้นี้นะครับ ล็อกอิน ห้า วันนะ แล้วก็ตู้นี้ ตู้นี้เนี่ย จูโน่ อ่า ตัวที่ถือโล่นี่นะครับ ดีมากๆ บล็อกพอได้นะครับ ส่วน อ่า เบอร์วิกก็โอเค ผมสุ่มอันนี้ไปครับ แล้วผมได้เบอร์วิกนะครับ แต่เป็นร่างดาบ มันไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ ส่วนตัวนี้นะครับ นี่เลย หนึ่ง สอง สองตัวตึงๆนะครับ เคสซิน่าคือเก่งมากๆเลย ลิซ่ายังเก่งมากๆอยู่นะครับ สามารถมาสุ่มนี้ได้ แล้วก็ Forever Summon นะครับ สามารถมา Summon ได้นะ เพราะมันก็จะมี เคสซิน่า Walk แล้วก็ตัวเนี่ย หกตัวเนี้ย คือถ้าคุณสุ่มได้ไอ้หน้าตู้เนี่ย หกตัวเนี้ย ผม ผมว่าต้องเลือกเลยครับ เลือกเลยนะ อ่ะ เดี๋ยวสุ่มให้ดูกัน ว่าจะได้ตัวอะไรกันนะครับ ฉายนี่คือเบรโต ฮานาตูนี่ผมเอาเลยนะ มอง โอ้โห ไม่ครับ ไม่น่าเอา ธาตุน้ำเหรอ ธาตุน้ำมีตัวที่ดีไหม ก็ตัวนี้นะครับ ตัวนี้โอเค น้องชื่ออะไรผมไม่มั่นใจนะ อ่ะ อย่างพิซิก้านะครับ อย่างพิซิก้าเนี่ยก็โอเคนะ เล่นดี ตัวใช้ปืนตัวนี้ด้วยนะครับ อ่า จำไม่ได้ว่าชื่ออะไรนะ อ่ะ วันที่นะครับ โอเคนะ สองตัวนี้โอเค ที่เหลือธาตุน้ำก็ไม่โอเคนะครับ อ่ะ มีตัวแท้ง งั้นผมสุ่มเลยแล้วกัน สุ่มอีกทีนึงไปเลย <laughs> แต่ส่วนใหญ่ก็อยากให้เป็นธาตุมืด ธาตุ ธาตุ อ่า ธาตุไม้นะครับ ตัวเก่งมันเยอะ ถ้าในตัวโล่นี่ผมเอานะ โอ้ย วันที่ เฮ้ย มันมาจริงทุกคน แต่มันไม่อยู่หน้าตู้นะ แค่มันเก่ง นะครับ แค่มันเก่ง ยังไงดี อ่ะยังไม่เอาแล้วกันนะครับ อยากได้ตัวหน้าตู้จริงๆ เพราะมันช่วยทีมให้เราเก่งขึ้นได้มากๆเลยนะครับ เดี๋ยวพาทุกคนไป เล่นด่าน Re:Zero กัน ผมเนี่ยเล่นผ่านนะครับ เพราะว่าทีมของผม โอเคนะ โอเค มาเล่นกันนะครับ ด่านนี้เลย ด่านนี้เลย อ่า ใช้ทีมนี้เลยครับ ผมขอเพิ่ม damage ดีกว่าเนาะ จะได้แรงขึ้นนะครับ ไป จัดไป สำหรับทีมนี้นะ ผมก็จะเอาริมูรุ เนี่ย buff พลังโจมตีเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็ให้เลมเล่นด้วย ส่วนบีทีสก็เอามา buff ด้วย luck อย่างเดียวนะครับ คือน้องก็ไม่ได้ดีอะไรขนาดนั้น
ないかしら。痛いですよ。痛いですよ。
เดี๋ยวดูเลมฟาดนะครับ ว่ามันจะแรงขนาดไหน เดี๋ยวให้ริมูรุ buff ให้ก่อน
や、や、やるな。問題ない。そこまで出番だぞ。
โอเค
お前の罪。
ต้องสแต็กหน่อย อือ
そこまでです。痛いですよ。痛いですよ。そこまでです。そこまでです。行きます。
โปรโมชั่นไว้ด้วย อย่าโดน สถานะ นี่แรงมากแรงมากทุกคน ดู เดี๋ยวดูนะ หายเป็นข้อข้อ
出番だぞ。
แล้วหลังจากนี้เลมก็จะแบบเสียเลือด ไปเรื่อยๆนะครับ ก็ต้องดูแลเลมดีๆนะ <laughs> คือน้องต้องมีตัวฮิวอะ เป็นไงครับ เป็นไง ผมไม่ได้ใช้ตัวอะไรแบบระดับ แข็งแกร่งเลยนะครับ เล่นตัวโคโลโพอย่างเดียวเลย <laughs>
安らかに眠るがいい。
เป็นไงบ้างทุกคน ไม่ยากนะ stage นี้ไม่ยากนะ ผมอยากให้ทุกคนมาเล่นนะครับ เพราะว่า สามารถเอาไป แลกอุปกรณ์ แลกอุปกรณ์ได้ อ่ะเดี๋ยวจะพาทุกคนไป craft ของทูด้วย นะครับ หลังจากเล่นเสร็จเนี่ย มันก็จะได้แต้มมาใช่ไหมทุกคน เอาแต้มนับมาแลกข้างบนตรงนี้เลย exchange กดเข้าไปนะครับ ก็จะขึ้นมาให้เราแลกว่าแต่ละอย่างมันใช้เท่าไหร่นะ อ่า ผมก็ทำการแลก โอ้โห อาวุธเล็มนะไปเยอะเลย ก็ถือว่าฟาร์มเยอะในระดับหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นพอแลกของนะครับ มาที่ Equip นะครับ แล้วก็ Crafting สำหรับใครที่ยังไม่มีแปลน craft เนี่ย หาได้ที่ไหนนะครับ ไปที่ raid นะครับ ตรงหน้าเลยสีแดงๆ raid อ่า คือผมว่าถ้าผู้เล่นใหม่เนี่ย มาเล่นอาจจะลำบากครับ ตรงทางด้านทำ Weapon ทู ของ collabo นี้ แต่ถ้าใครเล่นไว้แล้วก็คือสบายครับ ไม่ยากเลย อ่ะ ให้กดไปที่ Exchange ตรงนี้นะครับ วิธีเล่นก็กด Join Raid Party แล้วก็ Start Raid นะครับ ถ้ามีบัตรทางด้านข้างบนเนี่ย เห็นไหมสามอันนี้ ก็ไปเปิดเป็น host ได้นะครับ แล้วก็เอาแต้มมา แล้วแต้มมาแลกตรงนี้ อ่ะ เห็นไหม กดเข้ามานะครับ แล้วทีนี้เนี่ย มันก็จะมีให้แลกเป็นแบบแปลนที่เอาไว้ อ่าอ่ะเนี่ย เอาไว้ทำ tool item นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องฟาร์มไปเรื่อยๆ เพื่อเอาเศษพวกนี้ไปด้วย เพื่อเอาไป craft นะครับ โอเค มาที่ crafting นะครับทุกคน เลื่อนลงไป นี่ครับ ก็จะเจอ คุณจะเจอวิธี craft นะครับ โอเค ก็กดไปที่ตัวที่คุณต้องการจะ craft เนาะ ก็เรียบร้อยนะครับ คุณก็ทำการหา นี่พวกนี้ โดยวิธีฟาร์มผมบอกไปแล้วนะครับ ไปที่ Raid Party แล้วส่วนพวกเสื้ออะไรพวกเนี้ยทำไมบางทีนะ บางคนบอกว่า อัพไม่ได้นะครับ คือที่อัพไม่ได้เนี่ย เพราะว่าคุณนะครับต้อง limit break ให้มันเป็นขั้นห้านะ limit break ให้เป็นขั้นห้า อย่างเนี่ย Lemon Star นะครับคุณก็ต้องเอามาตีบวกแปลว่าคุณต้องหาเพิ่มอีกสิบอันก็คุณต้องมีสิบเอ็ดอันถึงจะได้ limit break มาได้ห้านะครับ อืม แล้วคุณก็ไปเพิ่มเลเวลนะครับ ของอาวุธ ประมาณนี้นะทุกคน แล้ววันนี้เป็นไงบ้างทุกคนอยากสุ่มไหม ถ้าอยากสุ่มก็สุ่มเลยครับ เพราะว่า collabo นี้ใครๆก็รักนะครับ เอมิเลียและเลมถ้าชื่นชอบคลิปวิดีโอแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ